รู้สึกปลื้มนะคะ ที่ได้มาร่วมงานพุทธาภิเษกเป็นครั้งแรก ก็ ที่ได้มาเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนสมัยเรียนพาณิชย์นะคะ อาเล็กบ้านพาราดอนนะคะ ชวนมา แล้วก็อยากจะมาดูด้วยว่า ชอบชอบด้านอาหารปลอดสารพิษนะคะไร้สาร ก็เลยอยากจะมาดูว่า เป็นยังไง อยากเรียนรู้การทำเทมเป้ด้วยอะค่ะ ก็เลยมา แต่ว่ายังไม่ได้ดูเทมเป้เนี่ย <laughs> ชอบผักปลอดสารพิษ ก็ได้ทานสลัด ค่ะ รสชาติดี ได้เห็น งานศพของสมณะค้ำดิน รู้สึกว่า เรียบง่าย ชอบค่ะ ก็จะปรับ การใช้ชีวิตค่ะ ให้เรียบง่ายแบบนี้ <laughs> การกินอยู่อะไรง่ายค่ะ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะค่ะ